น้องผมเกิดบ้าง
เออ Channel
เออ
เออโอ้ยผู้สาว
มา
ผู้สาว
มันเป็นคอนเทนต์เล่นเต็มที่
กูได้บอก
อย่าไปย่าน
มารถนะ
เออ
ออโต้หุ่นขีละ
บักแจ็คสปุตนิกไปไปยองกุ๊กกุ๊กว่า
มึงเคยใจคอนเทนต์บ่
เราซื้อเต็ม
เออ
มามารถนะ
เลย
อ่ะ
เออ
เออเออเอาไปเต็มที่
กูได้คอนเทนต์ดีแล้วมื้อนี้
ขัดอีไหนมันบ่เข้าใจมันไร้สาระขิมแมงเลย
เออ
อืม
เออ
อย่าไป
อย่าอย่าไปเห็นหัวซ่ามันเนาะ
แมนไอ
อ่ะ
เออ
เออ
ฟังกูจะเล่นคอนเทนต์สดให้มึงมึงดูนะ
ใหญ่ปานนี้แล้ว
อย่าไปฟังหมกตอมเด้อมันโสดเท่าซุมือนี่นะ
ตอมมึงยืนซื้อเด้อตอมยืนซื้อเด้อ
มันมัน
อย่าไปฟังมันนะอย่าไปฟังมันชีวิตมันเอาโตมาหลอดเด้อซุมือนี่
เปิดแซทเปิดแซทวิดีโอไอ้อันนี้
โอ้ยแต่ถ่ายง่ายบ่เนาะบัดนี้
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เอา action
ไอ้จับ
เออ
ออกทำไม
แฟนไม่ออก
โอ้ย
ทำไม
ผู้อยู่หลังกล้องอย่าฟ้าปากนะฮะ
ฟิวนักแสดงฟิวเฮียหมดแล้ว
กดเลย
นางเอกขำอย่างเดียวนางเอก
สองสาม
บักตู้ย่านแล้วนะ
พระเอกเป็นตตลกวงไหนว่าพระเอกอะพระเอกว่าได้เป็นตตลกเลย
นับวิยังนับวิยัง นับวิยัง
นับเลย
นับแล้ว
โอเค อ่ะ
ถ้าเป็นไอ้หอมแก้มเลยดิ
เอาขอ
ทุกช่องเริ่มทุก
นั่งเลย
เอาอีหลี
ช่องเริ่ม
เนี่ย
ย่านก็อีก
อ่ะ
เอาผู้กำกับสั่ง
อีก อีก
action
ครับ
ครับไล่เขา
ผู้กำกับกวนสายัน
ไล่ฟังนู่น
ตายกัน
ตัวขวานมึงเข้าใจบ่
เออ
อ่าก็จะ
เออ
เออ
อืม
อย่าให้เสียเสือ
โอ้ยไก่โพดไก่โพดยับพออีกยับพออีก
อายเขาบ่
ต้องเป็นตอนนะ
เอาตรงๆ
ให้เป็นร้อง
มากับเขาบ่
ยับเขาอีกจังหน่อย
เล่นได้เบิดยกเว้นไอ้ป๊อก
ยับยับจักหน่อย
ฮัดโถ
มึงอายเขาบ่อย่าเขินอย่ายิ้ม
มันไก่โพด
เขาเป็นมืออาชีพ
อึบไป
เขาสิหาว่าเฮามีใจเขาได้ไปยิ่งน่ะนะ
เออ
อึบไปซบตาซบตา
เข้าใจบ่
ซบตาซบตากัน
เอา
สบตาสบตากันสิ
ซบตา
เดี๋ยวเดี๋ยว
สบตากันสิ
ไม่ใกล้ดิ
เอ้ย
ตอนภาพก่อน
หยอกเขา
เออ
ตอนนี้
หยอกเขา
ซบตาซบตาเออ
อืม
สบตากันสิ
ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้
ซบ
ใกล้ใกล้
ซบตาแล้วไปเอกซบจูบซบจูบไหม
โอ้ยมันไก่โพดมันไก่โพดยับเขาอีกยับเขาอีกตอดเขาตอดเขา
อย่าหัวนะมันตด
กูอยากเฮ็ดแต่เขาย่านกูเข้าใจบ่
ย่านก็พี่ก็ฮีแหละพี่
เนี่ย
เด้อเขาย่านกู
อืม
น่ากูว่าแล้วกูว่าแล้วเขาย่านกู
เอาลองดูลองมาดิ
เอา
กูบ่ย่านหน้าตามันมาตรฐานกว่ากัน
นั่น
โอ้ย
ใกล้ๆใกล้ๆ
ใกล้
ใช่นะพี่
ตายแล้วบัดทีนี้
เขินหาสแตกหยังอ๋อโอ้ย
ๆให้บักต้อมมาแสดง
เอาป่าว่าใครกูดูเอา
เอา
ห้านี่ไหม
เอา
ลืมบท
มันในแขนมันไหนไหมเดี๋ยว
โอ้เริ่ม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 
โอ้ย
จะไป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 
ก่อนก่อน
เอายับเออ
จะไปจะไป
เอา
นางเอกมีใจนะนางเอกมีใจนะพระเอกก็นั่งเก่งอยู่มัน
อืม ทำทำทำทาเก้าอี้มันตกหลุมแหน่ทำทาเก้าอี้ตกหลุมจังหน่อยเนี่ยแม่เนาะเออเอา
อี
เออเออ
เก้าอี้ตกหลุมตกหลุมเอาตกหลุมไหม
เออ
เรียนที่จะเรื่องตลกแต่ว่าเขาเจ้าเขียนอีหลีเลย
รู้ละเราจำได้
เอาบ่โทรศัพท์ไปไหน
เออ
เบิ่งเบิ่งหน้ากัน
หนา
เรื่องความจริงนั่นนี่ไม่ได้พูดเล่น
ใกล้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 
ใจแล้วเออ
ไกลไกลกว่าอีก
ใกล้
เออ
อีกอีกอีกหน่อย
สู้สมสู้สม
ไปแล้วไปแล้วไปได้เนี่ย
เอาแขนนี่มาจับแขนเขาฝั่งซ้าย
เออมันจับแขนในความนี่นะ
อืม
จับจับ
ซ้าย ฝั่งซ้าย
เออ
เออ
เนี่ยอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อย
จับ อันจับตรงนี้
เออ
แขนตรงนี้
เออ
จับนานๆได้เปล่า
ตำ จับตรงนี้
การวัด
จับตรงนี้
เอ
อะไร
เออ
อโอ้ย
จับตรงนี้
เออ
เออ
ตรงนี้นะ
มา
เออเออโอ้ผมมัก
มามาที่นี่จับไปเด้อ
เออ
กูมักบางเดียวกูมักนมพวนกับกับ
เออ
กูมักนมพวนกับนมพวนเอาอีกแล้ว เอาบางนี่แหละซุ่มเข้าไปใกล้ๆดู
กูย่านติดลิขสิทธิ์กับฟังกัน
กูมัก
เซนเซอร์ใส่เซนเซอร์
กูมัก
พยายามปิดไว้อ่ะแจ็คเซลเด้อ
เอา
เสียไปวันนี้
อ่ะโอเคนะ
อาจารย์เอ๋
มาบางเดียว
โอ้
มักนมพวกกับกับนี่นะ
ตาย
ที่หลาคือย่านอาย
ทีหลังก็อย่าได้ ไอ้เป็นตยานโกด
ซ้อมบทละครนะครับ
ว่าตอบ
อายตัวสำรองได้ไหน
ไอ้เป็นตยาน
เสียคือกัน
เอ้ยยังไง
เขาไปไหนมากไอ้แม่เขามาก็ซื้อโตแม่
ซ้อมบทละครซีรีส์เห็นปะ
แมน
เออ
เขาไปไหนมากไอ้อ่ะทำไงดี
นางเอก นางเอกพระเอกตลกกว่านั้นแบบนี้
อืม
มาหัวยังไม่ได้เศร้า
ผู้กำกับเนี่ยผู้กำกับนะ
เออ
กูสิหยอกผู้กำกับแล้วกู
เอาต่อต่อต่อ
อ่ะไอ้กูก่อนเลยโซเด้อเออ
เอาได้สนิท
ให้พระเอกนางเอกเว้ากันเนี่ยเถอะเว้ย
สูสาวก่อน
อืม
ดูสมองคน
มา
อืม
กูบ่ปิดบังหน้าตากันแล้วกัน
ก็เว้าแล้วเด้นี่
เอาคืออย่างไรเอา
โอ้ยก็เป็นตาย้านลูกว่ะ
เอาบอกเลยว่าไอ้ไอ้ฮืน ไอ้บ้ากาม แม่นบ่
แต่คือแต่ก็ได้
แม่นคัก
อ๋อตะโก
เอาพวกเดียวหนีลูก
มึงมาวัน
เห็นคนหน้าตาดีบ่ได้แล้วมึงนี่เนาะอีห่านี่ ว่าตรงๆเลยไปกูบายแน่บ่ได้เลยนะ คนรอบายปุ๊บมึงให้บาย แตกต่างกับกู กูมีไล่กูเข้าใจ กูเกิดมาซ้ำเนี่ย คือสีกันบ่ได้เห็นบ่ชาติเหนียว จบคลิปมื้อนี้
เดี๋ยว